เรื่องนี้มีชื่อว่า ม้าฉลาดตกบ่อ เรื่องก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งมีม้าตัวหนึ่งมันเดินซุ่มซ่าม พลัดตกลงไปในบ่อร้างแห่งหนึ่ง พอตกลงไปแล้วมันก็ส่งเสียงร้องเป็นเวลาหลายชั่วโมงด้วยความตกใจ ชาวนาซึ่งเป็นเจ้าของม้าก็พยายามคิดหาวิธีที่จะช่วยมันให้ขึ้นมาได้อย่างเร่งด่วน แต่ในที่สุดชาวนาก็คิดได้ เจ้าม้าตัวนี้มันแก่มากแล้ว เราคงไม่ต้องการมันอีกแล้วล่ะ อีกอย่างบ่อร้างแห่งนี้ก็จะต้องถมกลบด้วย ไม่น่าจะคุ้มที่จะช่วยมันขึ้นมาจากบ่อ ดังนั้น ชาวนาจึงไปขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยกันกลบบ่อ ทุกคนก็ใช้พลั่วตักดินและสิ่งสกปรกมากมายสาดลงไปในบ่อ เจ้าม้ารู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณของมันว่า ชะตากรรมของมันถึงคราวหมดสิ้นกันแล้วทีนี้ ครั้งแรกที่ดินและสิ่งสกปรกถูกหลังมัน มันก็ตกใจและร้องโหยหวนว่าจะต้องตายแน่ๆแล้ว แต่สักพักหนึ่งเจ้าม้าก็เงียบไปทำให้ทุกคนประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น หลังจากที่ชาวบ้านตักดินใส่บ่อได้สัก 2-3 พลั่ว เขาก็เหลือบมองลงไปที่ก้นบ่อ และก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพื่อทุกครั้งที่คนทุกคนสาดดินและสิ่งสกปรกลงไปถูกหลังมัน มันก็จะสะบัดออกจากหลัง และก็ก้าวเหยียดขึ้นไปบนดิน ทีละนิดทีละนิด ยิ่งทุกคนเร่งระดมสาดดินและสิ่งสกปรกลงไปมากเท่าไหร่ มันก็จะก้าวขึ้นมาได้เร็วมากขึ้นยิ่งเท่านั้น ในไม่ช้า ทุกคนก็ต่างประหลาดใจที่เจ้าม้าได้ขึ้นมาถึงปากบ่อและกระโดดออกไปได้ในที่สุด ชาวนาและเพื่อนบ้านก็ตกใจระคนปนความละอายใจที่มีต่อเจ้าม้าเป็นอย่างมาก ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ อุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหาเราในชีวิต ก็เปรียบเสมือนดินและสิ่งโสโครกที่สาดเข้ามา ดังนั้นจงอย่าท้อถอยและอย่ายอมแพ้ แนวคิดของการเอาตัวรอดจากบ่อร้างคือ การไม่ปล่อยให้สิ่งโสโครกฝังกลบเรา แต่เราต้องปกป้องและผลักมันออกไปให้พ้น การหาวิธีเอาตัวรอด คือของขวัญที่รออยู่เบื้องหน้า แม้ว่าทุกคนจะพยายามสาดสิ่งโสโครกใส่คุณตลอดเวลา เพื่อขัดขวางไม่ให้คุณเอื้อมปากถึงบ่อก็ตาม อย่าคิดยอมแพ้ตั้งแต่ตอนแรก โดยไม่คิดที่จะดิ้นรน หาไม่แล้ว ชีวิตของคนคนหนึ่งจะถูกตัดสินโดยคนอื่นโดยปราศจากข้อแก้ต่าง เรื่องต่อมามีชื่อว่าดินสอกับยางลบ กาลครั้งหนึ่ง มีดินสอที่เขียนอย่างไรก็ไม่มีวันหมดอยู่แท่งหนึ่ง กับยางลบที่ลบอย่างไรก็ไม่มีวันหมดอยู่ก้อนหนึ่ง ฟังดูอาจจะตลก ทุกคนก็คิดว่า ดินสอกับยางลบก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วนี่ แต่ลองมาฟังดูนะครับ ดินสอแท่งนั้นเป็นเพื่อนกับยางลบก้อนนั้น ทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันทำอะไรด้วยกัน หน้าที่ของดินสอก็คือเขียน มันจึงเขียนทุกที่ทุกอย่างเสมอตลอดเวลาที่อยู่กับยางลบ ส่วนหน้าที่ของยางลบก็คือลบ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  มันจึงลบทุกอย่างที่ดินสอเขียนทุกที่ทุกเวลาเช่นกัน พอเวลาผ่านไปนานหลายสิบปี ทุกอย่างก็ยังคงดำเนินเหมือนเดิมเรื่อยมา จนกระทั่งดินสอเอ่ยกับยางลบว่า เรากับนายคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ ยางลบจึงถามว่าทำไมล่ะ ดินสอจึงตอบกลับไปว่า ก็เราเขียนนายลบ มันจะไปเหลืออะไรล่ะ ยางลบจึงเถียงว่า ก็เราทำตามหน้าที่ของเรา เราไม่ผิดนี่ เมื่อตกลงกันไม่ได้ ทั้งคู่จึงแยกทางกัน พอแยกทางกันแล้ว ดินสอก็ดีใจมากที่จะสามารถเขียนอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา แต่พอเวลาผ่านไป มันก็เริ่มเขียนข้อความที่เคยสวยงาม ผิดผิดถูกถูกสกปรกเลอะเทอะ แล้วก็มีแต่รอยขีดทิ้งเต็มไปหมด ทำให้มันคิดถึงยางลบอย่างจับใจ ฝ่ายยางลบเอง พอแยกทางกับดินสอ ในตอนแรกมันก็ดีใจที่มันไม่ต้องทำหน้าที่แปดเปื้อนคอยลบตามเช็ดให้กับดินสออีกแล้ว แต่พอเวลาผ่านไป มันกลับใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า เพราะไม่มีอะไรให้มันลบ มันก็คิดถึงดินสอจับใจเช่นกัน สุดท้ายทั้งคู่จึงกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่ คราวนี้ดินสอเขียนน้อยลง แต่เขียนแต่สิ่งดีๆ ส่วนยางลบก็ลบเฉพาะที่ดินสอเขียนผิดเท่านั้น เรื่องนี้ถ้าเปรียบการเขียนเป็นการจำ ดินสอในตอนแรกก็จำทุกเรื่องทั้งดีและไม่ดี แต่พอเวลาเปลี่ยนไป มันก็หัดเลือกจำแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น ส่วนการลบก็เปรียบเสมือนการลืม อย่างลบในตอนแรกก็ลืมทุกอย่างทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี แต่ทุกครั้งที่ลืมเรื่องดี ตัวมันก็จะสกปรก แต่ตอนหลังมันก็เลือกลืมแต่เรื่องไม่ดี คือการให้อภัยนั่นเอง ฉะนั้นการเปรียบการเดินทางของทั้งคู่ดุจมิตรภาพคือการจำแต่สิ่งดีๆ และลืมในสิ่งที่อาจจะผิดพลาดไปบ้าง ขอให้ทุกคนเป็นอย่างดินสอกับยางลบในตอนหลังนะครับ ตอนสุดท้ายของวันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องของคำสอนสะท้อนชีวิตนะครับ จะมีทั้งหมด 6 เรื่องสั้นๆ เรื่องที่ 1 มีอยู่ว่า ในปีหนึ่งของมหาวิทยาลัย มีเด็กสาวหน้าตาไม่สวยมากอยู่คนหนึ่ง เธอต้องการเป็นดาวคณะ เธอก็เลยไปสมัคร ส่วนตอนที่เธอออกมาแนะนำตัวต่อหน้าเพื่อนๆนิสิตนักศึกษา เธอบอกกับพวกเขาว่า หากเพื่อนๆเลือกฉันอีก10 ปีข้างหน้า เพื่อนๆก็สามารถอวดลูกกับสามีได้นะ ว่าในปีที่แม่เรียนอยู่ แม่สวยกว่าดาวของคณะซะอีก เมื่อถึงเวลาเลือกดาวคณะ ปรากฏว่าเธอชนะ ได้เป็นดาวคณะสมใจ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโน้มน้าวคนอื่นให้ยอมรับคุณ ไม่จำเป็นต้องบอกความพิเศษและโดดเด่นของคุณ แต่ควรทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเพราะคุณ พวกเขาจึงมีความพิเศษและโดดเด่นขึ้นมา เรื่องที่สอง ในขณะที่ภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว สามีคอยกำกับอยู่ข้างๆ เบาๆหน่อยสิ ช้าๆหน่อยระวัง ไฟแรงไป เดี๋ยวไหม้ ตำน้ำพริกอย่าตำดัง โอ้น้ำมันเยอะ คุณลืมคีบหูกวางหรือเปล่า เดี๋ยวกระทะก็ บลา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  สุดท้าย ภรรยาสุดทน นี่ คุณฉันทำกับข้าวเป็นนะ มัวแต่สั่งอยู่ได้ ผู้เป็นสามีก็บอกว่าที่รัก ผมรู้ว่าคุณทำเป็น ผมเพียงอยากให้คุณรู้ว่าเวลาที่ผมขับรถเนี่ยและมีคุณคอยมากำกับ เดี๋ยวเบรก เดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวเปลี่ยนเลน เดี๋ยวให้ผมระวัง เดี๋ยวให้แซง ทีนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าผมรู้สึกยังไง ดังนั้น การเรียนรู้ที่จะเข้าใจคนอื่นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่คุณต้องยืนอยู่ในจุดของอีกฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น เรื่องที่สาม วันที่หนึ่ง กระต่ายออกไปตกปลา กลับมาตัวเปล่าไม่ได้ปลากลับมาเลย วันที่สอง กระต่ายไปตกปลาอีก แต่ก็กลับมาตัวเปล่าเช่นเคย วันที่สาม เมื่อกระต่ายไปถึงบ่อปลา ปลาตัวหนึ่งก็กระโดดขึ้นจากน้ำและตะโกนว่า นี่ ท่านนายยังเอาแครอทมาเป็นเหยื่อล่อเนี่ยนะ นายก็ต้องกลับบ้านมือเปล่าอีกแน่ๆ คุณให้ในสิ่งที่คุณชอบแก่คนอื่น แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ อุทิศให้ในแบบของคุณย่อมไม่มีค่า เรื่องที่ 4 มีเสืออยู่สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ในกรง อีกตัวหนึ่งอยู่ในป่า ทั้งสองต่างก็คิดว่าที่ที่มันอยู่เนี่ยไม่น่าอยู่เอาซะเลย ต่างอิจฉาการดำเนินชีวิตซึ่งกันและกัน วันหนึ่งพวกมันก็เลยแลกที่อยู่กัน ต่างก็มีความสุขกับสภาพแวดล้อมใหม่ แต่ต่อมาไม่นาน เสือทั้งสองลงก็ตายลง ตัวหนึ่งอดตายอยู่ในป่า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ตายเพราะซึมเศร้าอยู่ในกรง คนเรามักจะไม่ถนอมรักษาในสิ่งที่เรามีอยู่ แต่มักอิจฉาในสิ่งที่คนอื่นมี แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่คุณมีนั่นแหละ คือสิ่งที่คนอื่นอิจฉา เรื่องที่ 5 หนูตัวหนึ่งตกลงไปในถังข้าวสาร แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ มันดีใจมาก มันคิดว่ามันโชคดี มันจึงกินข้าวสารนั้นอย่างอิ่มหมีพีมัน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินอยู่เป็นอย่างนี้หลายวัน วันหนึ่ง ตอนที่มันกินจนเห็นพื้นของถังข้าวสาร มันจึงฉุกคิดได้ว่า ถังข้าวสารมันยั่วเหลือเกิน มันกินจนข้าวสารหมดถัง แล้วอย่างเงี้ยจะปีนออกจากถังยังไงล่ะเนี่ย หนูจึงตายลงเพราะไม่สามารถปีนจะออกจากถังได้ การใช้ชีวิตของเราแม้ดูเหมือนเป็นปกติธรรมดา แต่แท้ที่จริงมันเต็มไปด้วยกับดักและหลุมพรางที่แยบยล เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 6 ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง เบิร์ตนั่งตรงข้ามกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาพูดไปตามมารยาทว่า คุณช่างสวยจริงๆเลยครับ ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมา แต่ไม่แยแส ทำเป็นเชิดสะบัดใส่ แล้วก็ไม่กล่าวแม้แต่คำขอบคุณด้วย แต่พูดออกไปอย่างยโสว่า น่าเสียใจ ฉันไม่อาจชมว่าคุณหล่อ เหมือนที่คุณชมฉันว่าสวยได้เลยนะ เบิร์ตจึงพูดออกไปอย่างสุภาพว่า ไม่เป็นไรครับ แต่คุณควรฝืนใจฝึกพูด โกหก เหมือนที่ผมทำไปตะกี้บ้างก็ดีนะครับ ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกอับอายจนไม่กล้าเงยหน้ามองเลย เมื่อคุณบ้วนน้ำลายขึ้นฟ้า คนที่เปื้อนอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ